มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า ว่าแม่นเห็นอันดอกหนึ่งอยู่ในพุ่มหญ้าพี่น้อง อุ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง แต่ว่าเขาเฒ่าแล้วป๊าดเห็ดลักออกแต่เหิง มื้อสองมื้อที่แล้วก็อันมาอยู่เดะจ้าแถวนี้คือบ่เห็นนี่แหม สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมาจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน อืมจ้า นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ป๊าดดอกนี่ไหม มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนำกัน ดอกงามคักจ้าเออเบิ่งดอกนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นอยู่ในเงาไม้ พอดีอันลุงมาส่งเมื่อกี้นี่จ้ะเพราะว่าอัน อันลุงสิไปหาหมอนะจ้ะพี่น้องก็เลยให้ลุงมาส่งป่าเห็ด ว้ายพี่น้องเอ้ย เสียดายพุ่นอะ มึงแน่ อัน ทากแทะขาไปแล้วแต่ว่าได้อยู่จ้ะ มันมาเด้อ โชคดีพี่น้องเข้าป่ามาก็มาเจอหมู่เห็ดผึ่งหวานเลยแม่จ้ะ ป้าอยู่ฟ้าวเก็บเมื่อกี้บ่ได้รีวิวอันให้ เอฟ ซี ชมชัดๆเนาะจ้ะเพราะว่าอันสิ ย้านเขาเจ้าเก็บก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ป้าอยู่เข้าป่ามาอุ้ยฝรั่งเขาเจ้ากับเขา มาพอดีเลยจ้ะพอดีเลยจ้ะโชคดีป้าอยู่มาโชคดีป้าอยู่ เขามาพ้อก่อนพี่น้อง ป้าอยู่อัน ลงรถเขาฟ้าวเข้าป่าได้นาทีเดียวจ้ะ ฝรั่งเขามา ว้ายฟ้าวเก็บเลย งามๆเลยพี่น้องมึงเนี่ย อืม ขาอืมพี่น้อง แม่งอะ ได้อยู่จ้ะ สวยๆเลย ฝรั่งก็มาเก็บเห็ดหลายคือกันเดะจ้ะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิอั่นเก็บเห็ดอันนี้ล่ะจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน อืม อืม ถากแทะตัดออก แทะฮอดทางนี้พี่น้อง อืม อุ้ยดอกนี่ถ้าได้ดึงขานี่ สุดยอดเลยจ้ะ
โอ้ยพี่น้อง บาดบาด สี่ดอกเลยพี่น้อง สี่ดอกเลย หม่องเดียวไหมจ้ะ
ดอกนี้ ปื๊ดพี่น้องมาเจอหมู่เห็ดผึ่งขาลายหมวกส้มจ้าพุ่นน่ะมันดอกหนึ่งพูนดอกหนึ่งจ้ะ มองนี่ละมองป้าอยู่มาเอาอัน สามสิบดอกไหมพี่น้อง <laughs> เห็ดอันนี้เขาเคยออกมองได้เขาก็สิออกมองหันเนาะจ้ะ ป๊าดพุ่นน่ะดอกเล็กๆกำลังขึ้นเห็นบ่จ้ะ เห็ดหมองนี้กำลังสิออกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆแม่พ่อแม่จ้ะ ดอกน้อยๆเดี๋ยวจะเอาไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาดอก ใหญ่นะจ๊ะ สองมือจังอันมาเบิ่งเทื่อนึง เขาก็ โตพอเก็บพอดีจ้ะหมองนี้ป้าอยู่สิมาอันสองมือเทื่อนึงเนาะจ้ะนี่หมองนี้อวบเลย ตุกอยู่ โอ้ดอกหนึ่งพี่น้องตั้ง เลยนี่ โอ้เห็ดหมองนี้มีแต่อันดอกอวบๆงามๆจ้ะ งามบ่พี่น้องเห็ดผึ่งอันขาลายหมวกส้ม มาเจอเป็นหมู่ โอ้ยสุดยอดเลยเก็บเห็ดมื้อนี้ มาเจอทั้งเห็ด ผึ่งหวาน ผึ่งขาลายหมวกส้มเป็นหมู่ อื้อหือบ่แม่นสิหมานอีกคือเก่าติจ้ะพี่น้อง แต่ พอเป็นหมู่นี่มันก็มันมันนี่เนาะจ้ะม่วนดีนะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง ลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้ สิได้เฮ็ดอันอีหยังแน่เนาะจ้า สิหมานเห็ดผึ่งหวานบ่ จ้า ไปไปต่อจ้า เอ๊ะสมงามแท้นี่ ตัวออกอีกพี่น้องเห็ดผึ่งหวาน อ่อนๆเลยจังมีคูบ่นี่ โอ้ยสวยๆเลย ปาดอยู่ในเงาไม้พุ่นเด้อนี่ กำลังขึ้นมา น่าว้าวอ่อๆเลยจ้ะ
ได้บ่นี่ ได้ซ้ำพี่น้องปาด ว้า
อืมเฒ่าหมดแล้วพี่น้องมึงไง เฒ่าหมดแล้วจ้า เสียดายบ่ได้เลย เฒ่าแล้วจ้า มาเจอหมู่อันเห็ดผึ่งขาลายจ้าพี่น้อง อันนี้หมวกน้ำตาลจ้าเมื่อกี้หมวกส้ม มาเก็บเห็ดผู้เดียวกับหมานอยู่จ้าพี่น้องเลย <laughs> จ้า หมาน มี เอฟ ซี หลายท่านถามมาบ้านป้ายุอยู่ไกลสนามบินบ่เวลาป้ายุมาเก็บเห็ดยามใดก็ได้ยินแต่เสียงเครื่องบินนะจ้ะพี่น้องบ้านป้ายุห่างจากสนามบินก็ประมาณเอ่อสี่สิบกว่ากิโลจ้ะ แต่ว่าอันเครื่องบินเขาก็บินผ่านแถวนี้แหละจ้ะป่าเห็ดนี่แหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดคนเดียวจ้ะให้ลุงมาส่งป่าเห็ดแล้วอันลุงก็สิไปหาหมอถึงสิไปบ้านลูกสาวสิไปเอาอาหารให้แมวจ้ะเพราะว่าลูกสาวไปเที่ยวสามอาทิตย์นะจ้ะก็เลย ฝากแมวไว้กับพวกป้ายุนะจ้ะ เห็ดป่านี่ต้องค่อยๆหาเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่า ใบไม้กับเห็ดก็จะคล้ายๆกันเนาะจ้ะ โอ้ดอกหนึ่งเฒ่าแล้วพี่น้องเว้ย โอ้ยมาป่านี่ก็ พ้อตั้งแต่เห็ดเฒ่าเยอะเลยจ้ะ หาเห็ดได้นั่งส่องเอาพี่น้อง <laughs> ว่าแต่เฮาอัน นั่งส่องนี่มันสิเดี๋ยวเห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวเห็นดอกประมาณนี้นะจ้ะนี่ ถ้าบ่นั่งส่องนี่ว่านั่ง ส่องเอา ถ้าเฮานั่งส่อง อยู่ใน ใต้ขอนไม้พี่น้องเอ้ย เอานะ ส่องไปส่องมาก็พ้อพี่น้องเอ้ย <laughs> จ้า มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็หมานอยู่พี่น้อง มาเจออันเห็ดผึ่งเป็นหมู่มาเจอเห็ดผึ่งขาลายหมวกส้มเป็นหมู่มาเจอเห็ดผึ่งขาลายหมวกน้ำตาลเป็นหมู่โอ้ยเขาก็จะออกเป็นหมู่ที่อันเห็ดอันนี้นะจ๊ะ เอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยดอกนี่ ฮะ เบิ่งหนาล่ะ จ้ะ ดอกนี้คือสิได้อยู่จ้ะนี่ ดอกนี้ได้อยู่ ฟองน้ำบ่ทันได้หนาป้าอยู่สิเอาอยู่เนาะจ้ะ อืมพี่น้องถ้าสิเก็บเห็ดอันบานประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยเก็บบ่บาดบ่ไหวเลยล่ะจ้ะหลายคักจ้ะ
อื้อหือดอกนี้ได้จ้าพุ่น
ได้บ่พี่น้องดอกนี่ โอ้ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ยายบัวหนาล่ะพุ่น จ้าไป อื้อหืองามแฝดไว้พี่น้อง
ป๊าดดอกนี้พี่น้องมึงเนี่ยว้าโอ้ยแน่นปึ๊ก
มาเจอหมู่เห็ดผึ่งอันขาลายแม่พี่น้อง ถ้าเห็ดอันนี้ถ้าเขาออกนี่เขาจะเป็นหมู่ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะ ดอกนี้ได้อยู่ มื้อนี้ได้แต่เห็ดดอกสวยๆงามๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเนาะจ้ะ เห็ดผึ่งขาลายหมวกส้มอันนี้หมวกน้ำตาลเนาะจ้ะเห็ดผึ่งหวาน เห็ดมันปูกับพุ่นเลยพี่น้องอยู่ข้างล่างแล้วก็เห็ดอันนางรมก็อยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ จ้ะโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะจ้ะเนาะ อันพอแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้สิเข้าบ้านแล้วลุงสิมารับแล้วเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า